นี่ครับเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ รีโมทกุญแจของรถ
ซูซูกิ
Suzuki Swift
ไม่ใช่สวิฟ
อ้าว มวยแล้ว
อะไรวะ เอ็กซ์ โฟร์ ซี อะไรเนี่ย X
เหรอ ใช้ถ่าน
X C
เอฟ โฟร์ สี่ เหรอ ใช้ถ่านนี้ครับซีอาร์
X อะไรวะ
หนึ่งหกหนึ่งหก
มี X มีสี่จำไม่ได้ละ
โอเคเดี๋ยวไป search ไหน
จำชื่อรุ่น มันต้องมีอะไรสักตัวหนึ่งขาดอะไรไปตัวหนึ่ง
ถ้าเหตุความนี่พอๆนะเล็กๆแบบนี้นะ
น้องไข่ควงเล็ก
เปลี่ยนง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ๆไม่ยากอ้อ
ไม่อยากเองก็ถอดมา
ไม่มีอะไรยาก ป๊าบ แงะออกมาก็ได้ จึ๊บ
อ๋อมันเป็นตุ้มตุ้มมันนี่เองเหรอ
อืม มี เนี่ย
สลักใช่ไหม สลักสลัก
ใช่ ก็หาหาดูสองด้านเนี่ย
อืม
งัด
ค่อยๆงัดหน่อย
เสียวแตก ปึ๊บ
อืมออกแล้วนี่โอ้นี่ไงฐานอยู่นู่น
ใช่
โอ้เป็นแบตเตอรี่บี เอามาลงช่อง
เจ้าพ่อรีวิว เจ้าพ่อรีวิว
แล้วมันติดกาวหรือเปล่าครับไม่ติดกาวใช่ไหม
ไม่ เอ๊ะเมื่อวันนั้นใช้อันไหนงัดวะนี้ เอาปากแบน ช่วย
งัดขึ้น
ปากแบนช่วยนิดนึง อ้วยแม่กระเด็นกระเด็นกระเด็น
อ๋อโอเค
นี่ไง
มันเป็นแบนนะนะ
ไซส์ ซี อาร์ หนึ่งหกหนึ่งหก แล้วก็ไปหาซื้อไซส์ใกล้เคียง
นี่ใช่ใช่ใช่
เอ้ไซส์เดียวกันมา
ใช่
ไม่ใช่ใกล้เคียง
ลงสายเดียวกันเลย
ไซส์นี้หายากเหมือนกันนะ
จริงเหรอ มันไม่ใช่สะพานเหล็กเหรอเหรอ
เซเว่นไม่มี พี่ไปสะพานเหล็กก็เลยไปถาม สะพานเหล็กมันมีทุกอย่างเอา
อืม
ถ่านนะหลากหลายไซส์
ก็ ทำให้มันมาตรฐานเดียวกัน
ปกติสองศูนย์สามสองอ่ะ เซเว่นเยอะแยะ
ไอ้ฐานก้อนใหญ่ๆหน่อยเหมือนฐานซีมอสอะนะ
อืมเหมือนถ่าน เออ ใช่ถ่านซีมอสเบอร์เดียวกันเลย
อืม
รีโมทรถไอ เอช อาร์ วี ก็อันนั้นนะสองศูนย์สามสอง
อืม เอานี่ลง นั่นแหละไม่
นี่นี้นะ อันนี้
ใช่
อืม แต่ ซี อาร์ หนึ่งหกหนึ่งหกหายากไซส์นี้
นี่แค่กดเข้าไปนะครับ
คลิก
เอาเนี่ยประกอบลง
ใส่กลับที่เดิม
ให้ดังปักอย่างเงี้ย สำรวจดูว่าแน่นหรือเปล่า
ปึ๊ก ปึ๊กละ
โอเค
ปึ๊กละ
นี่สำรวจดูครับว่าแน่นแล้วนะตอนนี้ ครับ โอเคเรียบร้อย อันนี้มาสอดให้ตรงบล็อก ง่ายมาก มีอะไรยากเลยทำเองได้ จ้างเขาก็ประมาณ สามร้อย ใช่ไหม
อืมไม่รู้
ประมาณนี้แหละ ขอบไม่ลงล็อกนะครับ อืม
อืม
มาเข้าไป
ครึบ
ไอเนี้ยนะครับน็อตเนี่ยอย่าทำหายนะต้องเก็บไว้ดีครับ
ตอนถอดเก็บดีๆเพราะมันเล็ก
ถ้ามันหายปุ๊บก็
ถ้าหายก็
เขาก็เทปไปเอา ที่หาที่ไหนบอกว่าไซส์แบบนี้ช่างจะหาจากไหนให้ได้
ถ้าถ้าร้านตามร้านเนี่ย
นั่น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 
ถ้าตามร้านเนี่ยมันมีแหละเนาะ แต่เราไม่มี อุ้ย
เออ
อืม เออ
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย พัดลมก็ไม่มีที่ไป
เดี๋ยวนี้แนบไม่ไม่ขวนขวายหาอะไรให้เลยเหรอ
ว่าพี่พัดใส่ไซส์น็อตผิดหรอทำไมมัน มันเหมือนหลวมๆไขควงอ่ะ
ไม่
เหรอเออ
ไอเนี่ยเหรอเลือกเบอร์เหรอ
เลือกเบอร์อะ มันก็เหมือนกับมิมเมะประมาณมิมเมะ เกือบได้แล้วเกือบไม่ได้อ่ะ นี่นั่นเนาะ โอเค
นั่นละโอเค
เยี่ยม
very good.